สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ แรงกดดันในประเทศยูเครนเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลักๆก็คือปัญหากับรัสเซียนั่นเอง ในอดีตจริงๆแล้วก็มีปัญหาเยอะนะฮะ แต่ก่อนก็โดนยึดพื้นที่ไครเมียไป ไครเมียแต่ก่อนเป็นพื้นที่ของยูเครนเอง รัสเซียยึดไปไม่พอฮะ หลังจากนั้นรัสเซียก็ไปสนับสนุนกลุ่มกบฏหรือเรียกว่ากลุ่มก่อการร้ายในประเทศยูเครนเพื่อไปแบ่งแยกพื้นที่แบ่งแยกดินแดนของเขา จริงๆแล้ววีรกรรมของรัสเซียในประเทศยูเครนก็มีเยอะแล้วก็ร้ายกาจมาก เดี๋ยวจะไล่ให้ฟัง ถ้าใครได้ติดตามประเด็นของยูเครนและรัสเซียก็คงจะทราบเรื่องเหล่านี้ดี แล้วก็หลังจากที่รัสเซียได้ไปสนับสนุนกลุ่มกบฏหรือกลุ่มก่อการร้ายในยูเครนก็สุดท้ายยึดพื้นที่บางส่วนของยูเครนไปได้ ก็คือพื้นที่ฝั่งขวายูเครนหรือว่าพื้นที่ฝั่งตะวันออกนั่นเอง ก็คือยึดไปได้สองพื้นที่ สุดท้ายยูเครนก็จำใจต้องเสียพื้นที่ตรงนี้ไปเพราะกลุ่มกบฏที่รัสเซียสนับสนุนนั่นเอง แล้วตอนนั้นรัสเซียก็อ้างนะว่านี่คือประชามติประชาชนจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากอยู่กับยูเครน เขาว่าอยากฝักใฝ่รัสเซียแล้วก็ประชามติมีการเลือกตั้ง แต่ความจริงแล้วการเลือกตั้งณตอนนั้นก็ลองไปค้นหากันดูมีพิรุธเยอะนะ คูหาเลือกตั้งก็มีจำกัดมีแค่ไม่กี่ที่ แล้วการเลือกตั้งก็ผิดปกติมีการใช้ชื่อเก่าๆมาชื่อตั้งแต่ปีเก่าๆอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าต่างชาติไม่รับรองต่างชาติไม่ยอมรับ เพราะต่างชาติก็ยังมองว่าพื้นที่ส่วนนั้นก็ยังเป็นของยูเครนอยู่นะ นั่นแปลว่ากลุ่มกบฏได้มาโดยไม่ชอบธรรม ต่อมาก็คือประเด็นที่ว่าทำไมรัสเซียดูเอาจริงเอาจังในช่วงนี้ ส่วนหนึ่งเพราะว่าข้อมูลข่าวสารในยุคนี้มันเข้าถึงทุกคนยุคนี้มันโลกออนไลน์ แต่ก่อนก็เคยจริงจังมาแล้ว อย่างที่กล่าวไปว่ามีการยึดไครเมียไป แล้วก็ผ่านมาก็เหมือนจะเบาลงเบาลงช่วงนี้มันหนัก ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเนโตเพราะว่ายูเครนจะเข้าร่วมกับเนโตเนโตก็คือกองกำลังที่ทรงพลังแล้วก็ไปรบมาแล้วหลายสมรภูมิใหญ่ๆนำโดยสหรัฐนั่นเอง ความกังวลของรัสเซียต่อเนโตแล้วก็กับยูเครนเพราะว่าส่วนหนึ่งคือยูเครนนั้นมีพื้นที่ติดกับรัสเซียเลย การที่ยูเครนไปเข้าร่วมกับเนโตนั่นแปลว่ายูเครนคือส่วนหนึ่งของเนโตอนาคตเนโตเนี่ยอาจจะมาตั้งอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์อะไรก็ตามเทคโนโลยีต่างๆมาในประเทศยูเครนอาจจะมีการตั้งฐานทัพในยูเครน ซึ่งรัสเซียมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคง อาจจะมาล่วงรู้ข้อมูล มารู้ความลับ มาสอดส่อง มารู้เทคโนโลยี มารู้อะไรล่วงหน้า แบบรัสเซียจะไปบุกประเทศไหน หรือจะไปยิงใส่ใครเนี่ย มันจะทำให้เตรียมการได้เร็วขึ้น ซึ่งเวลาเกิดรัสเซียไปเปิดศึกใครจะมาหาเรื่องอเมริกาอะไรก็ตามเนี่ย เนโตจะรู้ แล้วก็ส่งข่าวไปถึงอเมริกาอะไรก็ตาม ซึ่งมันก็เยอะหลายประเด็นมาก แล้วมันก็พ่วงมาด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเทคโนโลยีทางการทหาร แล้วก็ความแข็งแกร่งของการทหารของยูเครนนั่นเอง การที่ยูเครนเข้าร่วมเนโตก็อาจจะได้เทคโนโลยีทางการทหารที่มากขึ้น มีการแบ่งปันเทคโนโลยีกัน มีการฝึกซ้อมร่วมกัน ซึ่งมันจะทำให้ยูเครนมีการทหารที่แข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งรัสเซียอาจจะรับไม่ได้ เพราะว่ารัสเซียก็กังวลว่ายูเครนจะเป็นใหญ่อนาคตไม่แน่ฮะ รัสเซียจะบุกยึดยูเครนยาก เหตุผลก็เพราะว่ารัสเซียมองว่ายูเครนเป็นของรัสเซียมาตลอด ตั้งแต่อดีตแล้วคนรัสเซียหลายคนก็มองแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งก็นั่นแหละกังวลว่าอนาคตเกิดรัสเซียจะยึด เกิดปัญหาความกังวลที่ว่ายูเครนจะแข็งแกร่งและจะมาบุกรัสเซียอันนี้ผ่านไปได้เลยยูเครนคงไม่ทำอย่างนั้นยูเครนก็ต้องดูแลประเทศตัวเองอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วมีแต่รัสเซียกับจีนเนี่ยที่สนใจที่จะไปยึดประเทศนู้นประเทศนี้เป็นของตัวเองคิดว่าเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นแน่นอนก็คือรัสเซียอนาคตอาจจะมีแผนหรือเปล่าว่าจะบุกยูเครนอยากจะยึดยูเครนเพราะว่าจะเห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้ยึดไครเมียไปแล้วและยังไปสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายไปยึดพื้นที่ในยูเครน เพราะฉะนั้นนี่ก็เห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วถ้าบุกยึดได้รัสเซียยึดไปแล้วฮะแต่ประเด็นคือแน่นอนว่ามันผิดกฎหมายระหว่างประเทศการไปยึดแบบนั้นก็ก็ต้องหาข้ออ้างเวลาเข้าไปยึดจะเห็นว่าเขาพยายามหาข้ออ้างว่าเนี่ยมันเป็นประชามติประชาชนเขาไม่เห็นด้วยนะว่าที่จะไปรวมกับยูเครนเขาอยากโดดเดี่ยวตัวเองเขาอยากเข้าข้างรัสเซียแต่ความจริงรัสเซียเองก็เบื้องหลังก็คงมีแผนอะไรหลายอย่างหลายๆคนก็คาดเดาไปหลายทางนะการที่ไปทำกับไครเมียหรือไปยึดพื้นที่บางส่วนไปเบื้องหลังอาจจะมีแผนการที่ว่าเคยส่งคนเข้าไปเยอะส่งคนรัสเซียเข้าไปดูเข้าไปอยู่ในนั้นเยอะๆแล้วก็อ้างว่าเนี่ยสุดท้ายก็เป็นคนของคนรัสเซียหมดเลยนี่รัสเซียก็ต้องโหวตรัสเซียอยู่แล้วถูกไหมฮะอะไรประมาณนั้นทำให้สุดท้ายเป็นของรัสเซียแล้วก็มีปัญหาอีกเยอะพิรุธปัญหาอีกเยอะเลยทีนี้มาประเด็นเรื่องของกองกำลังเนโต้สักเล็กน้อยจริงๆแล้วในอดีตรัสเซียก็มีกองกำลังคล้ายๆลักษณะนี้ก็คือแบบรวมตัวหลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยในอดีตรัสเซียเขาเรียกว่าอ่าวอร์ซอสัญญาวอร์ซอซึ่งในยุคของสหภาพโซเวียตนั่นเองตอนนั้นก็คือแบบโซเวียตแล้วก็ร่วมกับรัฐบริวารอีกแต่ละประเทศมารวมตัวกันก็จะคล้ายๆกองกำลังแบบนี้แหละรวมกันหลายประเทศแล้วร่วมรบกันคอยค้านอีกฝั่งนึงสู้กับอีกฝั่งนึงอะไรแบบนั้นค้านอำนาจกันแต่ตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ยก็อันนี้ก็หายไปฮะตอนนี้รัสเซียก็ไม่ได้มีกองกำลังอะไรแบบนี้จนมาถึงล่าสุดนี้กองกำลังเนโต้ก็ประกอบไปด้วยสามสิบประเทศถ้าเราดูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศในโซนแอตแลนติกเหนือก็คือตามชื่อเขาชื่อเนโต้ก็ย่อมาจาก North Atlantic Treaty Organization ก็คือประเทศที่อยู่ในโซนแอตแลนติกเหนือนั่นเองก็ส่วนใหญ่ก็คือโซนยุโรปส่วนใหญ่ประเทศส่วนใหญ่นะแล้วก็มีแบบเอเชียตะวันตกมากๆอ่ะฝั่งที่ติดกับยุโรปนั่นแหละอย่างตุรกีแล้วก็แบบสหรัฐอเมริกากับแคนาดาก็ทั้งนั้นทั้งหมดนี้อยู่ในโซนแอตแลนติกเหนือนะก็สร้างมาเพื่อคานอำนาจเผด็จการรบมาแล้วหลายสมรภูมินะฮะเวลามีแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มีการกระทำผิดกฎหมายก็จะมีกลุ่มเนโต้ด้วยสหประชาชาติด้วยและถ้าเราย้อนกลับไปไม่นานนี้สหรัฐอเมริกาในยุคของทรัมป์ก็เคยมีปัญหาภายในกับเนโต้เองเพราะสหรัฐก็เป็นผู้นำในกลุ่มของเนโต้ถูกไหมเคยมีปัญหาเรื่องที่ทรัมป์เคยออกมาวิจารณ์นะว่าเนโต้เนี่ยไม่ยอมพึ่งพาตัวเองคนในแต่ละประเทศเนี่ยสามสิบประเทศยี่สิบเก้าประเทศนี้ไม่ได้จริงจังมากเพราะว่างบส่วนใหญ่สหรัฐเป็นคนทุ่มยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดยี่สิบเก้าประเทศในเนโต้รวมกันเนี่ยงบประมาณที่ใช้รวมกันในเนโต้ยังสู้สหรัฐประเทศเดียวไม่ได้ที่ทุ่มกับเนโต้ไม่ได้เลยก็เป็นการกดดันให้ทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองไม่ใช่ว่าวันๆจะหาแต่พึ่งพาสหรัฐสหรัฐเองก็ใช้จ่ายงบประมาณเยอะมากซึ่งนี่ก็คือนิสัยของทรัมป์ถามว่าดีไหมก็โอเคเพราะเป็นการพูดตรงๆวิธีนี้มันก็ทำให้แต่ละประเทศก็จะได้กระตือรือร้นสุดท้ายผลลัพธ์คืออะไรฮะผลลัพธ์ก็คือว่าแต่ละประเทศเพิ่มงบประมาณจริงๆแต่ละประเทศก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้จริงจังว่าเอ้ยโอเคละปีนี้เราตั้งเป้าว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี งบประมาณทหารจะเท่าไหร่มาทุ่มกับเนโต้เพื่อจะมาซ้อมรบร่วมกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนว่าทรัมป์เนี่ยเห็นตัวเลขเยอะทรัมป์เป็นคนที่จริงจังกับเรื่องตัวเลขแล้วก็จริงจังกับความเสียเปรียบของอเมริกามากเราจะเห็นว่าแต่ละที่ก็เหมือนกัน จี เอส พี ในไทยหรือแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยทรัมป์ก็พยายามจะทำให้มันสมดุล เพราะโดยปกติแล้วอเมริกาจะตัวเองจะเสียเปรียบกับประเทศอื่นอยู่แล้ว เพราะตัวเองถือว่าตัวเองประเทศใหญ่ ในยุคของแต่ละประธานาธิบดีเนี่ยเวลาบริหารก็ก็ไม่ซีเรียสไงว่าอเมริกายอมเสียหน่อยก็ได้ แต่คือก็เป็นพี่ใหญ่อะเราก็ได้ดุลอเมริกาเยอะประเทศไทยก็ได้เยอะ แต่คือยุคทรัมป์ทำไม่ค่อยสบายใจ คือยอมเสียให้ได้แต่ไม่ควรจะเสียเยอะขนาดนี้ณยุคของทรัมป์ตอนนั้นก็มีการต่อรองกับเกาหลีด้วยกองทัพสหรัฐในเกาหลี หรือในญี่ปุ่นอะไรแบบนั้น ก็ต่อรองเรื่องผลประโยชน์เหมือนกัน ไม่ยอมให้สหรัฐเสียเปรียบเยอะเกินไปอ่ะซึ่งโอเคนะแต่ข้อเสียก็มีข้อเสียของสหรัฐในกลุ่มเนโต้ที่ทำพูดไปก็อาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่ได้สนิทเหมือนเดิมอ่ะดูเหมือนเฮ้ยกดดันกันเกินไปไหมแต่ผลลัพธ์มันดีกว่านะผมว่าการที่คนอื่นคิดแบบนั้นมันก็ไม่เป็นไรสุดท้ายในยุคทรัมป์จบไปยุคใหม่มาก็ก็สมานฉันท์ได้แต่อย่างน้อยเห็นไหมฮะกลุ่มประเทศเหล่านั้นก็เพิ่มงบประมาณมีคนพูดแทนแล้วไงตอนนี้ยุคไบเดนก็ไม่จำเป็นต้องพูดเพราะคุณก็จะได้รู้แล้วว่าสหรัฐเนี่ยทุ่มไปเยอะพวกคุณก็ต้องจริงจังบ้างแล้วก็ผลลัพธ์ดีเยอะไงสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นเยอะถ้าพวกคุณเนี่ยยี่สิบเก้าประเทศทุ่มงบเยอะๆมันจะทำให้คุณมั่นคงมากขึ้นด้วยซ้ำไปคุณจะได้เก่งขึ้นคุณจะได้แข็งแกร่งขึ้นต่อต้านภัยคุกคามได้แล้วเวลาไปรบประเทศชั่วๆร้ายอะไรแบบนั้นก็อย่างจีนจะไปยึดไต้หวันหรือรัสเซียจะไปยึดประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยเวลาสู้มันจะมีพลังมากเพราะว่าทุกคนต่างจริงจังกันมาหมดนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่ผ่านมาของกองกำลังเนโต้ทีนี้เราก็มาประเด็นของรัสเซียต่อจริงๆแล้วรัสเซียก็ถือเป็นประเทศที่บ้าอำนาจถือเป็นเผด็จการคล้ายๆจีนเหมือนจีนแต่คือจีนอาจจะมีความคิดที่ซับซ้อนมากกว่าเยอะรัสเซียอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ก็คือมีความเผด็จการในประเทศเนี่ยใครพูดอะไรว่าอะไรผู้นำหน่อยก็มีปัญหานะใครวิจารณ์รัฐบาลหน่อยมีปัญหาแน่มีการเซ็นเซอร์คล้ายๆกันแต่แค่รัสเซียจะเปิดกว้างมากกว่าจีน Facebook อะไรแบบนั้นก็มีเหมือนกันแต่จีนคือหนักไงฮะเรื่องความคิดซับซ้อนเรื่องผลประโยชน์เยอะมากแล้วก็ถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงอดีตสหภาพโซเวียตถึงประเด็นของยูเครนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็มีบางคนก็มองว่าอ้าวก็ยูเครนแต่ก่อนมันก็เป็นของรัสเซียของสหภาพโซเวียตอยู่แล้วนี่การที่จะเอาคืนก็ไม่แปลกเพราะคุณเป็นของเขาคุณไปแยกตัวมาจากเขาอาจจะมีบางคนคิดแบบนั้นแต่ความจริงผิดนะเพราะว่าอดีตแล้วเนี่ยยูเครนเขาเป็นประเทศของเขาอยู่แล้วเขามีต้นตำรับของเขาแต่ไหนแต่ไรไอโซเวียตเนี่ยแหละที่ไปยึดยูเครนไปรวมประเทศนั้นประเทศนี้มาเป็นหนึ่งเดียวแล้วเขาก็แยกคืนกลับไปของเขาเป็นเหมือนเดิมแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเออเป็นของรัสเซียแต่แรกเป็นของโซเวียตแต่แรกแล้วค่อยแยกไม่ใช่แม้กระทั่งรัสเซียหลายๆคนทุกวันนี้ก็ยังมองว่าเป็นของรัสเซียเองนะความจริงแล้วผิดเขาอยู่ของเขาดีๆโซเวียตไปยึดของเขาแล้วกลับมองว่าตอนนี้ควรเป็นของโซเวียตแล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปยุคประวัติศาสตร์ของโซเวียตที่มีการรวมยูเครนเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนั้นก็ถือว่ามีการทรมานคนยูเครนนะใครที่เห็นต่างใครที่ไม่เห็นด้วยก็ถูกทรมานโดยการทิ้งให้อดอยากอาหารจนสุดท้ายเสียชีวิตกันเบือเยอะมากจนหลายๆคนมองว่าเฮ้ยนี่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเปล่าแล้วก็ยังมีการบังคับให้คนยูเครนเนี่ยเลิกใช้ภาษาตัวเองห้ามใช้ภาษาตัวเองเลย ให้ใช้ภาษารัสเซียแทน แล้วก็เพราะโซเวียตเนี่ยแหละฮะที่สร้างคอมมิวนิสต์จีนในปัจจุบันขึ้นมา วีรกรรมเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็อย่างที่ผมเล่าไปตอนแรก ก็คือหลังจากยูเครนแยกตัวไปก็มีการไปยึดไครเมียเป็นส่วนหนึ่งไปสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอะไรก็ตาม แต่ต่างชาติก็ไม่ได้ยอมรับไครเมียเป็นของรัสเซียนะฮะ คนก็ยังมองว่าไครเมียเป็นของยูเครนอยู่ดี แล้วก็ยังมีประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากที่อยากให้รับรู้ถึงความร้ายกาจของรัสเซีย ก็คือยุคของที่ยิงเครื่องบินตกณตอนนั้น หลายๆคนน่าจะจำได้ มาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ สิบเจ็ด หรือเขาเรียกว่า เอ็ม เอช สิบเจ็ด ณ ตอนนั้นเนี่ยถูกยิงตกโดยกลุ่มกบฏที่สนับสนุนโดยรัสเซีย แต่ในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เห็นได้ชัดถึงคำโกหกของรัสเซีย มาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ สิบเจ็ด หรือ เอ็ม เอช สิบเจ็ด อันนี้เนี่ยบินจากเนเธอร์แลนด์มาที่มาเลเซีย ซึ่งต้องข้ามผ่านน่านฟ้าของยูเครน ณ ตอนนั้นเนี่ยถูกยิงตกโดยกลุ่มกบฏ แล้วก็ตกบนพื้นที่ของกลุ่มกบฏนั่นเองที่ยึดพื้นที่ไปที่รัสเซียสนับสนุนนั่นเอง ณ ตอนนั้นช่วงแรกๆที่ตอนยิงตกเนี่ยก็ถูกมีคำใส่ร้ายออกมา ณ ตอนนั้นยูเครนก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ทำไม่ได้ยิงอะไรขึ้นไปเลย แต่ยูเครนก็ให้ข้อมูลเพิ่มว่าณตอนนั้นเขาก็มีการดักจับสัญญาณเสียงได้พบว่าทางกลุ่มกบฏมีการพูดคุยกับรัสเซียเนี่ยเรื่องว่าเฮ้ยยิงเครื่องบินตก ยิงผิดลำนี่เป็นเครื่องบินของประชาชนไม่ใช่เครื่องบินทางทหารเหมือนมีการเข้าใจผิดก็เรียกว่าเออฝั่งนู้นเนี่ยบอกว่าตัวเองยิงผิดตัวซึ่งฝั่งนู้นก็บอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวไม่รับผิดชอบเพราะตัวเองไม่ได้ยิงจริงๆนั่นก็ปฏิเสธนะกลุ่มที่รัสเซียสนับสนุนรัสเซียเองก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแล้วก็รัสเซียก็อ้างอีกตอนนั้นเนี่ยมีการจับเรดาร์ตรวจจับว่าณตอนที่เครื่องบินนี้ตกมีเครื่องบินรบของยูเครนเองเนี่ยบินข้างๆบินใกล้ๆกันอยู่ ก็คือจะสื่อว่าเนี่ยยูเครนน่าจะไปยิงอ่ามีการอยู่ใกล้ๆแล้วเพราะอะไรถ้าณตอนนั้นไม่ใช่เพราะคุณยิงแล้วมันจะเป็นเพราะอะไรเพราะคุณไปอยู่ใกล้เครื่องบินลำนั้นขนาดนั้นก็คือจะใส่ร้ายว่ายูเครนทำแต่หลังจากนั้นไม่นานหลักฐานก็เริ่มโผล่ทางสื่อของออสเตรเลียเองก็มีการแพร่วิดีโอหนึ่งที่หลุดออกมาจากใครสักคนในกลุ่มของกบฏนั่นเองเพราะณตอนนั้นกบฏก็ตอนที่เดินเข้าไปก็มีการถ่ายคลิปไปด้วยซึ่งก็ไม่รู้หลุดออกมาได้ยังไงฮะขายออกมาหรือเปล่าหรือว่าคนแฮ็กเข้าไปตรวจจับได้อะไรก็ตามแล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยเห็นหน้ากบฏคนหนึ่งชัดๆแล้วก็มีการส่องไปส่องมาแล้วก็มีคำพูดที่ว่าเฮ้ย ยิงผิดตอนแรกคิดว่าเครื่องบินทางทหารซึ่งมันก็ตรงกับที่ยูเครนพูดตอนแรกนะหลักฐานนี้มาทีหลังอ่ายูเครนก็บอกว่าเนี่ยมันพูดว่าเนี่ยคิดว่าเป็นทหารแล้วก็ไปยิงผิดเป็นของ citizen เป็นของพลเมืองแล้วก็มีการอ้างว่าเนี่ยใครให้เขาผ่านมาไม่เห็นมีการรายงานเลยใครอนุญาตให้เครื่องบินนี้ผ่านมา ไอ้เรื่องนี้เนี่ยก็ถูกคนต่างชาติทางยุโรปเขาก็วิจารณ์ต่างชาติก็วิจารณ์เรื่องนี้นะว่าเฮ้ยคุณพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงไปหาว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ผ่านได้ยังไงคือคุณต้องถามตัวคุณเองมากกว่าว่าคุณเนี่ยใครอนุญาตให้คุณยิงไม่ใช่ไปถามว่าใครอนุญาตให้เขาบินก็มันเป็นน่านฟ้าเขาก็บินได้เขาอยากเที่ยวเขาคือประชาชนเขาคือคนบริสุทธิ์ เห็นไหมฮะนี่คือความคิดของเผด็จการอันนี้ก็เลยกลายเป็นหลักฐานสำคัญทางมาเลเซียก็ไม่พอใจทางยูเครนก็ไม่พอใจเหมือนกันก็เลยส่งเรื่องเข้าไปถึง ยู เอ็น สหประชาชาติส่งไปถึง ยู เอ็น เอส ซี นะฮะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งก็เป็นหน่วยงานเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการทหาร ส่งเรื่องเข้าไปเพื่อให้หาคนมารับผิดชอบคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบให้ไปหาซึ่งพอเข้า ยู เอ็น เอส ซี แล้วผ่านเมื่อไหร่ก็ส่งทีมส่งกองทัพเข้าไปตรวจสอบได้เข้าไปหาหลักฐานแล้วก็จับคนกระทำผิดมารับผิดชอบซึ่งพอส่งเข้าไปเสร็จทุกประเทศเห็นด้วยเห็นด้วยว่าควรจะให้เรื่องนี้ผ่านแล้วก็เข้าไปตรวจสอบในนั้นเนี่ยมีประเทศเดียวที่ไม่เห็นด้วยคือรัสเซียฮะ รัสเซียไม่เห็นด้วยซึ่งกลายเป็นว่าพอรัสเซียไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ต้องตีตกนะเหตุผลเพราะว่าวีโต้เขาเรียกว่าเป็นการสิทธิในการยับยั้งก็คือถ้าประเทศผู้ร่วมก่อตั้งหนึ่งในห้าประเทศนี้ที่วีโต้นั่นแปลว่าเรื่องนี้จะไม่ผ่านแล้วต่อให้ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยนั่นก็คือเขาเรียกว่าสิทธิในการยับยั้งมีรัสเซียมีสหรัฐมีจีนมีฝรั่งเศสแล้วก็มียูเค ห้าประเทศนี้ถ้าห้าประเทศนี้เนี่ยมีประเทศใดประเทศหนึ่งที่ใช้สิทธิ์ยับยั้งก็คือจบเรื่องนี้ก็ไม่ผ่านสุดท้ายกลายเป็นว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้ผ่าน ยู เอ็น เอส ซี แล้ว ทางยูเครนก็ต้องจัดการเองนั่นเองมาเลเซียก็ต้องจัดการเองแต่คือข้อดีของเรื่องนี้เนี่ยก็คือทำให้เราเห็นความจริงของรัสเซียเห็นธาตุแท้รัสเซียเพิ่มมากขึ้น รัสเซียถ้าคุณไม่ได้ทำเนี่ยคุณจะโกหกตั้งแต่แรกทำไมทั้งที่หลักฐานมันออกรัสเซียถ้าคุณไม่โกหกจริงๆคุณมั่นใจจริงๆทำไมคุณจะใช้สิทธิ์ยับยั้งทำไม ทำไมคุณไม่แบบเปิดหน้ามาเลยเฮ้ยมาตรวจสอบเลยฉันไม่ได้ผิดหรอกทำไม นั่นเพราะว่าคุณ น่าจะเป็นคนริเริ่มคุณเป็นคนสั่งการหรือเปล่าแล้วคุณเป็นคนทำหรือเปล่าไม่งั้นคุณจะไม่กังวลขนาดนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เห็นได้ชัดถูกไหมฮะร้อนตัวทำไมประเด็นต่อมาเนี่ยก็คือสิ่งที่หลายๆคนกังวลก็คือว่าเฮ้ยรัสเซียเนี่ยจะบุกยูเครนหรือเปล่า ส่วนตัวนะผมมองว่ายากมากที่เขาจะบุกแบบทั้งประเทศนะบุกยึดประเทศจริงๆอันนั้นยากแต่คือถ้าแบบยึดทีละน้อยทีละน้อยอันนั้นเป็นไปได้ ส่วนโดยตรงหรือเปล่าอันนั้นก็อาจจะไม่โดยตรงคนเดียวก็คงจะแบบใช้กบฏร่วมไปด้วยหรือไม่อีกทางนึงก็คือใช้ข้ออ้างแต่ยังไงไม่มีทางทั้งประเทศก็คือจะส่วนหนึ่งข้ออ้างเนี่ยอ้างว่าเนี่ยยูเครนเนี่ยเห็นไหมเขาไปบึ้มส่วนนี้ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีประชาชนของฉัน ในอดีตรัสเซียก็จะส่งประชาชนตัวเองเข้าไปอยู่ฮะแล้วก็อ้างว่าเนี่ยเห็นไหมคนของฉันเพราะรัสเซียอ้างว่าไปไครเมียเพราะว่าปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนตัวเอง รัสเซียจะใช้วิธีนี้ซึ่งทางกระทรวงต่างประเทศสหรัฐก็รับรู้เรื่องนี้ดีเดาทางออกตั้งแต่แรกสหรัฐก็บอกว่าทางรัสเซียตอนนี้กำลังสร้างเรื่องเพื่อให้ยูเครนดูร้ายยูเครนดูแบบเฮ้ยใช้กำลังมากแล้วรัสเซียจะได้เข้าไปคุมเพราะว่ารัสเซียมองว่าก็มันมีสัญญาตัวนี้กับยูเครนไว้อยู่แล้วถ้ายูเครนต้องการความช่วยเหลือหรือว่าประชาชนตัวเองได้รับผลกระทบรัสเซียเข้าไปได้นะเพราะนี่จะเป็นข้ออ้างสำคัญมากเหมือนก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสองวันก่อนนี้เนี่ยรัสเซียมีการกุเรื่องขึ้นมาอ้างว่ายูเครนเนี่ยยิงกระสุนปืนใหญ่ไปฝั่งตนเองไปฝั่งของที่โดนยึดส่วนนั้นซึ่งมันอาจจะโดนคนรัสเซียอะไรก็ตามแล้วก็มีตัวแทนคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มกบฏนะที่รัสเซียสนับสนุนนะหัวหน้าคนหนึ่งออกมาพูดอัดคลิปพูดว่าเนี่ยตอนนี้ยูเครนมีการยิงมาแล้วอีกไม่นานยูเครนยิงมาแบบนี้รัสเซียจะเตรียมจะบุกแล้วให้ประชาชนทุกคนเข้ามาหลบภัยฝั่งของรัสเซียได้เออเราจะช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนยูเครนอะไรก็ตามสร้างเรื่องออกมาซึ่งมุมมองจากตรงนี้ที่เราเห็นคืออะไรฮะคือยูเครนยิงมาแล้วไอ้ฝั่งนี้เนี่ยกลุ่มกบฏก็สงสารอยากจะช่วยก็เลยออกคลิปออกมาว่าเนี่ยเกิดการยิงกันแล้วเดี๋ยวรัสเซียไม่พอใจจะต้องบุกแล้วเพราะว่านี่ทำเกินไปแล้วรัสเซียเตรียมจะบุกมุมมองทุกคนคือมองแบบนี้ถ้าเราไม่เห็นแต่หลังจากนั้นสื่อต่างประเทศก็ไปจับผิดไอ้คนคนนี้ที่อัดคลิปณวันนั้นคือวันที่ยิงเนี่ยยิงปืนใหญ่ที่เขาอ้างแล้วก็รัสเซียยิงกลับอันนี้เนี่ยวันที่สิบเจ็ดแต่พอหลังจากนั้นเขาไปตรวจสอบในแอปนั้นมันดูได้ไงฮะว่าคนคนนี้เนี่ยอัดคลิปเมื่อไหร่ ย้อนกลับไปดูอ้าวคลิปนี้คุณอัดวันที่สิบหกแล้วคุณจะเผยแพร่วันที่สิบเจ็ดได้ยังไงหรือว่าคุณอัดล่วงหน้าไว้อย่างนั้นหรอก็กลายเป็นว่าทางอเมริกาทาง ซี เอ็น เอ็น ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนว่าคุณวางแผนเรื่องข้อมูลข่าวสารมาแล้ว แล้วยูเครนก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ยิงกระสุนปืนใหญ่อะไรแบบนั้นนะมีแต่ฝั่งรัสเซียยิงมาแล้วก็มีคลิปวิดีโอจริงๆที่ทางรัฐมนตรีของยูเครนไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็เจอปืนใหญ่จนต้องไปหลบพื้นที่แล้วสุดท้ายต้องหนีออกมาจนได้เพราะว่าพาผู้สื่อข่าวไปดูนั่นแหละสุดท้ายต้องหนีแล้วก็ยังมีประเด็นหนึ่งเรื่องที่โจไบเดนเนี่ยมักจะชอบประกาศว่าเฮ้ยเดี๋ยววันที่สิบหกเนี่ยรัสเซียจะบุกเดี๋ยววันที่ยี่สิบรัสเซียจะบุกถามว่าเฮ้ยบางคนอาจจะมองว่าไบเดนโกหกเห็นไหมสุดท้ายมันก็ไม่บุก อะไรอย่างเงี้ยภาพมันเอ้ยหรือว่าไบเดนจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่าภาพมันก็มองแบบนั้นได้แต่ความจริงแล้วในมุมผมนะผมมองว่ามันอาจจะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของอเมริกานะ อเมริกาทุกวันนี้เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้ส่งกองทัพเข้าไปที่ยูเครนโดยตรงแต่เขาส่งไปแบบกองทัพที่ยุโรปไปคุ้มครองแทนแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นก็อาจจะเข้ามาช่วยก็ได้อาจจะเป็นการข่มๆกันไว้แต่คือก็ยากอ่ะผมว่าการจะบุกเข้าไปก็อเมริกาก็พูดไว้ตั้งแต่แรกว่าจะไม่ส่งกองทัพเข้าไปจัดการในนั้นเลยเพราะถ้าส่งกองทัพเข้าไปแล้วมันจะเป็นบานปลายเรื่องจะใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในวิธีที่สหรัฐจะช่วยได้เท่าที่ช่วยได้เพื่อไม่ให้ปัญหามันบานปลายช่วยยังไงฮะการประกาศแบบนี้ของโจไบเดนเนี่ยมันมีกลยุทธ์อย่างหนึ่งทำให้รัสเซียเนี่ยอาจจะไม่ทำก็ในเมื่อฉันรู้ว่าคุณจะทำอ่ะคุณจะทำในวันที่สิบหกนี้ ฝั่งนี้ก็แค่ไม่ทำเพราะว่าเฮ้ยมันรู้ทางเราก็ไม่ทำอีกฝั่งรู้ล่วงหน้าแบบนี้ก็เรียกง่ายๆว่าฉันพูดเพื่อให้เธอไม่ทำแล้วสุดท้ายรัสเซียก็ไม่ได้ทำจริงๆหรือบางคนก็อาจจะมองว่าเอาจริงๆแล้วรัสเซียจะไม่ได้ทำตั้งแต่แรกก็ได้แต่อย่าลืมนะเข้าไปดูหลักฐานดาวเทียมหลักฐานคลิปวิดีโอเนี่ยหลายส่วนก็มองแล้วว่ารัสเซียจริงๆไม่ได้ถอนทหารกลับนะของทหารที่รัสเซียกองไว้เยอะแล้วมีการเพิ่มกำลังทหารด้วยดาวเทียมแม็กซ่าก็โชว์ชัดอยู่แล้วนะตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็เห็นได้ชัดว่ารัสเซียพร้อมที่จะบุกกองทัพรัสเซียเนี่ยล้อมยูเครนนะฮะทั้งอยู่ตรงเบลารุสอยู่ตรงทีมของรัสเซียแล้วก็อยู่ใต้ๆซึ่งล้อมหมดเลยยังมีพื้นที่ไครเมียที่กองทัพรัสเซียก็ไปอยู่แถวนั้นซึ่งพร้อมจะบุกได้ทุกเมื่อแล้วก็ถามว่าถ้าโจไบเดนพูดแบบนี้เนี่ยโจไบเดนได้อะไรไม่ได้อะไรนะ แล้วโจไบเดนเสียด้วยซ้ำการที่โจไบเดนพูดแบบนี้แล้วสุดท้ายรัสเซียไม่บุกทำให้โจไบเดนเสียหายอาจจะแบบความน่าเชื่อถือลดลงแต่ก็นี่เป็นกลยุทธ์บางคนอาจจะมองออกว่าเป็นกลยุทธ์เพราะฉะนั้นโจไบเดนก็ไม่ได้เสียหายคือเขาก็โอเคนะเขาก็ยอมแลกกับชื่อเสียงตัวเองเพื่อความปลอดภัยของประเทศหนึ่ง ก็ถือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งหลักๆณตอนนี้ในการลงโทษรัสเซียก็คือการ sanction หรือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ซึ่งมันก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ได้ผลแบบหนักมากขนาดนั้น แล้วก็จริงๆรัสเซียเนี่ยก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจสำคัญของโลกเหมือนกันมีการผลิตส่งออกหลายๆอย่างที่เป็นส่วนสำคัญของยุโรปก๊าซธรรมชาติแล้วก็ยังมีแร่ธาตุพวกนิกเกิลแล้วก็อีกหลายๆส่วนอ่ะจริงๆแล้วประเด็นรัสเซียยังมีอีกเยอะแต่คือผมจะพูดต่อไปมันก็จะทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปเพราะยังมีประเด็นที่ไต้หวันไต้หวันตอนนี้ก็มุมมองต่อสหรัฐค่อนข้างเปลี่ยนไประดับหนึ่งมองว่าเฮ้ยสหรัฐอาจจะไม่ได้จริงใจกับเราหรือเปล่าเห็นไหมสหรัฐไม่กล้าส่งกองทัพเข้าไปในยูเครนแล้ว ไต้หวันเริ่มกังวลแต่ก็ไม่ถึงกับว่าไม่โอเคกับสหรัฐเลยแต่คือเริ่มกังวลว่าถึงตาเราแล้วจะทำยังไงอันนี้ก็ไว้รอบหน้าค่อยมาวิเคราะห์กันอีกที ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ